ทำลายให้สัตว์ทั้งหลาย <laughs> มันจะไม่มีศีลเนี่ย พระพุทธเจ้ามาสอน มาสอนสิงห์นี่ พระบาท ฮ้องว่าพระบาทหมอนอิง พระบาทหัวเยือนี่ครับ
อ๋อ อันนี้ ที่นี่ สิงห์สองตัว
พระพุทธเจ้ามาแผวเจดีย์ที่นี่นี่ เจดีย์ขาวนี่เนี่ย มานึกว่า โอ้ ที่นี่
เจดีย์ขาวที่เราไปเมื่อวานเนี่ย
ที่ไป ที่นี่สมัยก่อนก็มีพระพุทธเจ้าองค์อื่นก็จะมาทำ มาเอาเกศาไว้ที่นี่ ผมก็จะเอาไว้เนี่ย พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะมาผูกรูป
มันมีมาแต่ก่อนนั่นแหละ ครับ เจดีย์องค์เนี่ยมี ครับ เก่าแล้ว
มีแต่ก่อน มาเอา มันได้เกศาสององค์ อ๋อ เนี่ยเอาให้เจ้าบ้านเจ้าเมือง เอาให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองจะมาทำ ทำเนี่ย เขาพูดว่า เกศานี่จะเอาไว้ที่ไหน เอาไว้ข้างใต้จึงไม่พอ จะเอายื้อขึ้นทางเหนือ เมื่อไว้ข้างบน ข้างบนดอย เอายื้อขึ้นมาธาตุปางยื้อครับ อ๋อ เจดีย์ปางยื้อ มันพูดว่าเอายื้อขึ้นมือข้างบน ไม่ต้องเอาไว้ข้างใต้ เอาไว้ข้างบนเลย